สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคมวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหานะคะเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของราศีมิถุนนะมิถุนเกิดตั้งแต่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะธาตุลม ธาตุลมปลายธาตุนะคะมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะเรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์กันนะเป็นไพ่โดยรวมนะคะ อ่า ไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะเป็นไพ่โดยรวมนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมิถุนเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยนะคะช่วงนี้คุณมิถุน ความรักที่มีประเด็นที่เป็นปัญหานะคะ คนมีคู่ก็ได้คนมีความรักสถานะชัดเจนไม่ชัดเจนก็ได้นะคะได้หมดนะที่มีประเด็นกันนะ Empress ค่ะ The Hierophant Eight of Pentacles สิบถ้วย และ สิบไม้ ความรักคนรักของคุณมิถุนนะคะคนรักคนรักของคุณมิถุนเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยนะ Queen of Swords สามเหรียญ สองดาบ King of Swords Strength เรื่องราวที่ผ่านมาของคุณมิถุนและคนรักนะคะที่มีประเด็นกันนะเป็นอย่างไรกันบ้างอดีตที่ผ่านมานะคะเป็นอย่างไรกันบ้าง The High Priestess Eight of Swords Queen of Cups สี่ดาบ โอ้ Eight of Cups อ่ะมาดูกันคุณมิถุนนะคะ ตัวของคุณมิถุนช่วงนี้อาจจะได้เงินก้อนนะได้ที่ได้ทางได้อสังหาริมทรัพย์อะไรสักอย่างเกิดขึ้นหรืออาจจะโชคดีได้อะไรสักอย่างนะคะในเรื่องราวของการเงินเนาะ ได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนก็ว่าไปนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะทำงานหนักด้วยนะทำงานหนักแบกรับภาระปัญหาโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแต่ฉันไหวนะนะคะเพื่อครอบครัวเพื่อความอ่าเพื่อความสุขสบายของครอบครัวหรือ ทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวได้มีความสุขนะคะ เป็นคุณมิถุนเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงนะจะเป็นผู้หญิงที่ดูแลครอบครัวได้ดีมากนะคะแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ดูแลครอบครัวดูดูแลภรรยาดูแลลูกได้ดีมากนะคะ สนใจใส่ใจครอบครัวได้ดีมากเนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะมีเรื่องราวของการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าเป็นเรื่องราวของการกำลังตั้งท้องอยู่ก็ได้นะในเรื่องราวของผู้หญิงนะคะในสถานะในบางคนนะเพราะว่าเป็นไพ่โดยรวมนะคะ ความรักมีเรื่องราวของอาจจะมีการทำอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นเรื่องราวของศีลธรรมเรื่องราวของความถูกต้องนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของความรักที่ในครอบครัวมีเรื่องราวของการทำผิดศีลธรรมใดๆเกิดขึ้นถ้าไม่ใช่คนรักของคุณมิถุนทำก็น่าจะเป็นเรื่องราวของปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่าง ความไม่เสมอกันความเหลื่อมล้ำหรือเรื่องราวของความที่มีความแตกต่างความคิดจิตใจมีความแตกต่างในเรื่องราวของปัญหาเป็นประเด็นเกิดขึ้นนะคะความแตกต่างเนาะหรือเรื่องราวของศีลไม่เสมอกันก็เป็นไปได้ด้วยนะ คนรักของคุณมิถุนนะมีเรื่องราวของ การต้องเลือกนะคะตัดสินใจเลือกไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ถือดาบอยู่สองฝั่งจะเอาข้างไหนดีฝั่งนั้นหรือฝั่งนี้ตัดสินใจเลือกไม่ได้ก็ปิดหูปิดตาไม่รู้ไม่ชี้นะคะตั้ง ดาบ รู้สึกว่าจะเป็นการตั้งดาบใส่กันระหว่างคุณมิถุนหรือคนรักของคุณมิถุนด้วยนะเป็นการตั้งดาบตั้งแง่ตั้งงอนนะคะพอเจอเรื่องราวใดๆก็หันหน้าเจอกันทีไรก็เป็นปัญหากันทุกทีนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของ ประเด็นเป็นปัญหาที่รู้สึกว่าหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากันทีไรทะเลาะกันทุกทีนะคะบางคนทำงานร่วมกันทำอะไรร่วมกันนะคะหรือกำลังสร้างบ้านสร้างกิจการอะไรร่วมกันก็ได้นะมีเรื่องราวที่หันหน้าเข้าหากันทีไรก็เป็นเรื่องทุกทีทั้งๆที่พยายามที่จะประคองในเรื่องราวของครอบครัวหรือคนรักนะคะพยายามที่จะประคองแต่อดไม่ได้อดไม่ไหวเจอหน้าทีไรฟันฉะทุกทีนะคะเรื่องราวของคนรักของคุณมิถุนเนาะมีเรื่องราวประมาณนั้นนะคะเก่งด้วยกันทั้งคู่ไม่ยอมกันทั้งคู่นะคะพอเวลาหันหน้าเข้าหากันก็เป็นเรื่องซึ่งคนรักของคุณมิถุนรู้สึกว่า จะเอายังไงดีกับปัญหาที่เวลาหันหน้าเข้าหากันก็ทะเลาะกันนะคะจะทำยังไงดีนะประมาณนั้นตอนคุณมิถุนเองก็มีความรู้สึกว่า ฉันก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่า พยายามทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวแต่ มันก็อดไม่ไหวในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะเพราะว่าเจอปัญหามาปุ๊บก็ ก็ไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยและท้อในเรื่องราวจึงจึงเหมือนรู้สึกว่าเออตั้งกำแพงในใจของตัวเองพอสมควรแหละในในคนละในตัวของคุณมิถุนเองนะคะต่างฝ่ายต่างตั้งกำแพงใส่กันนะคะเอ่ออีโก้ก็เยอะนะคะยอมหักไม่ยอมงอพอกันทั้งคู่เนาะอ่าทีนี้อดีตที่ผ่านมาในเรื่องราวของความรักน่าจะมีความรักที่เป็นประเด็นอย่างเช่น ความรักที่เป็นความรักซ่อนแอบนะคะมีคนใดคนหนึ่งไปเป็นความรักซ่อนแอบเกิดขึ้น มีเรื่องราวของความรักที่ รู้กันอยู่สองคนมีกิ๊กมีชู้นะคะมีเรื่องราวของความรักที่แอบซ่อนบอกใครไม่ได้นะคะ เฝ้าคิดบางคนนะคะบางคนคิดพิจารณาในเรื่องราวของ อ่าความรักที่เกิดขึ้นจะทำอย่างไรจะแก้ไขปัญหายังไงอาจจะแยกกันอยู่ในมุมของใครของมันบ้านหลังเดียวกันอาจจะ safe zone ใคร safe zone มันห้องใครห้องมันนะคะประมาณนั้นหรือนอนด้วยกันก็หันหลังใส่กันก็ได้นะเป็นเรื่องราวของการที่อยู่ด้วยกันก็ไม่มีความสุขเพราะว่าอีกคนนะคะมีเรื่องราวของ ความรักที่ซ่อนแอบก็เลยทำให้ความรักของเรามันเดินหน้าไม่ได้ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นมีความสุขดีรักกันมีความสุขดีแต่ไฉนทำไมเรื่องราวของความรักซ่อนแอบมันเกิดขึ้นในครอบครัวของเราได้ไงเพราะก่อนหน้านั้น เราสองคนก็รักกันดีทำทุกอย่างร่วมกันจนมาได้ถึงระยะหนึ่งจึงมีความรู้สึกว่าทำไมปัญหาตัวนี้เกิดขึ้นมาในครอบครัวของเรานะคะเปิดโอกาสให้คนคนนี้เข้ามาได้อย่างไรประมาณนั้นเนาะ อ่ะทีนี้ คุณมิถุนนะคะถ้าคุณถ้าคุณมิถุนพูดได้บอกได้นะมิถุนพูดบอกได้จะบอกคนรักว่าอะไรนะสื่อสารบอกออกเขาออกไปว่าอย่างไรขอดูหน่อยนะคะมิถุนพูดได้บอกได้จะบอกคนรักว่า The Tower อ่ะตัวนี้มาก่อนตัวนี้ล่วงก่อน Eight of Eight of Wands นะคะแล้วก็ Tower Page of Cup สิบเหรียญ The Temperance อ่าคุณมิถุนพูดได้บอกได้จะบอกว่า ความรักของเราอ่ะ มัน มันถึงขั้นจะต้องจบแล้วหรอ ความรักใหม่ที่เกิดขึ้นในมุมของคุณอ่ะ คุณเริ่มต้นมันใหม่คุณเริ่มต้นคุณจะเริ่มต้นกับคนใหม่ใช่ไหมคุณจะจบความรักของเราสองคนใช่ไหม ครอบครัวของเราก่อนหน้านั้นมีความสุขดีตั้งแต่เธอเจอคนรักใหม่หรือเธอเจอเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นในมุมของคุณใหม่เนี่ยคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะมากคุณไม่เหมือนเดิม คุณ คุณพร้อมที่จะจบกับฉันจริงๆหรอคุณจะไปจากฉันจริงๆหรอ คุณจะเริ่มต้นใหม่กับคนคนนั้นหรอไม่คิดถึงเรื่องราวของความรักของเราครอบครัวของเราแล้วหรือไง เธอเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเธอไม่เหมือนเดิม แต่ฉันก็ยังอยากที่จะให้ครอบครัวเราอยู่แบบนี้ ถ้าหากว่าเธอพร้อมที่จะจบ ฉันก็คงจะทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ฉัน ทำดีที่สุดแล้วในมุมของฉัน นะคะทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณถ้าคุณคิดว่าเราสองคนไปด้วยกันไม่ได้ในเรื่องราวความรักถ้าคุณจะต้องไปฉันก็คงจะรั้งเธอไม่อยู่จริงๆนะคะอันนี้เรื่องราวของมิถุนพูดนะบอกนะคะเพราะว่าแลดูว่าความความสัมพันธ์มันน่าจะจบหรือมันจะไปไม่รอดเพราะว่าคนรักน่าจะมีเรื่องราวของการเริ่มต้นกับคนใหม่ไปแล้วหรือ ใจไม่อยู่แล้วนะคะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในอะไรหลายๆอย่างจึงทำให้มิถุนรู้สึกใจออกเนาะประมาณนั้นนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้วแหละแต่ทำแล้วมัน รู้สึกว่ามันจะจะประคองไม่ไหวแล้วประมาณนั้นเนาะอ่ะทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่า คนรักของคุณมิถุนพูดได้บอกได้จะบอกว่า คนรักของคุณมิถุนพูดได้บอกได้จะบอกว่าอะไร ห้าถ้วย สามถ้วย The Devil สามดาบ Wheel of Fortune เอ่อคนรักมิถุนบอกว่า เสียใจนะ เสียใจมากกับเรื่องราวปัญหาความรัก ที่มันต้องเกิดขึ้นความรักสามเศร้ามันเกิดขึ้นด้วยความไม่ได้ตั้งใจ อาจจะเป็นเพราะว่าฉันเผลอพลาดพลั้งที่ไป ทำอะไร หรือไปสานสัมพันธ์มากเกินความเป็นจริง จนทำให้มันมีเรื่องราวของ ความลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องราวตรงนั้น จึงทำให้ฉันทำผิดต่อเธอ พอเรื่องราวมันเกิดขึ้นฉันก็ไม่รู้ว่าตัวฉันเองไปมัวเมาลุ่มหลงเขาได้อะไรขนาดนั้น ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันต้องไปลุ่มหลงเขาได้ขนาดนั้นฉันออกจากเขาไม่ได้ รักเขามากหลงเขามาก แต่บางครั้งบางจังหวะฉันก็รู้สึกตัว ฉันก็คิดได้ฉันก็รู้สึกสำนึกได้ว่าฉันทำผิดต่อเธอมาก แต่ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดจะพยายามแก้ไข ถ้าวันข้างหน้าต่อไปเราสองคนมี มีเกณฑ์ความรักที่เราจะต้องเดินหน้ากันไปในวันข้างหน้าได้หรือเรายังมีบุญที่จะคบคู่กันในวันข้างหน้า เราจะต้องกลับมาเป็นความรักของกันและกันอีกครั้ง แต่กว่าจะถึงวันนั้นเรากลัวว่าเธอคงจะรอเราไม่ไหว เราก็รู้ว่าเราผิดเราขอโทษเราผิดจริงๆเราทำผิดต่อเธอแต่ความลุ่มหลงมัวเมาตรงนี้เกิดขึ้นในตำแหน่งของคนรักของคุณมิถุนนะคะอาจารย์ไม่รู้นะถ้าไพ่ The Devil ขึ้นมาอาจารย์ก็อ่านอาจจะอ่านได้ในหลายกรณีซึ่งถ้า บางคนติดบ่วงติดห่วงลุ่มหลงมัวเมาอาจจะเป็นเพราะว่าบุญนำกรรมเก่าของเขาที่เขาทำร่วมกันมาจึงต้องมาชดใช้ซึ่งกันและกันเป็นกรรมของเขาหรือบางคู่บางคนบางกรณีนะคะให้สังเกตในเรื่องราวของคนรักว่าคนรักของคุณนะคะมีความลุ่มหลงผิดปกติไหมถ้ามันมากเกินไปลุ่มหลงมากเกินไปโงหัวไม่ขึ้นนะคะให้สังเกตเนาะถ้าไม่ดีนะคะพิจารณาพาไปวัดนะคะพาไปวัดไปวาทำบุญนะคะหรือให้เขาบวชถือศีลอยู่ในวัดก็ได้นะคะถ้าพูดได้บอกได้นะแต่อาจารย์มองว่าช่วงจังหวะมัวเมาลุ่มหลงไม่ฟังใครทั้งนั้นละค่ะ ใครพูดอะไรก็ไม่ฟังค่ะลุ่มหลงมัวเมาหนักมากนะคะนั่นคือเรื่องราวของการที่เขาอาจจะโดนอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้เขาติดบ่วงติดห่วงความรู้สึกตรงนั้นฉะนั้นพิจารณาในเรื่องราวของแต่ละคู่แต่ละคนเอานะคะ เพราะนี่คือไพ่โดยรวมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะว่า อ่าฟังแล้วก็ไปเอาไปตรองไปคิดพิจารณาในแต่ละคู่นะซึ่งนี่ไพ่โดยรวมไม่ใช่ไพ่ ตัวตนของใครคนใดคนหนึ่งนะคะอยากดูดวงส่วนตัวอยากรู้ว่ามันใช่ไม่ใช่ก็แอดไลน์มาหาอาจารย์แล้วกันเนาะ เราค่อยมาดูกันนะทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่า เรื่องราวของคุณสองคนนะคะจะเป็นไปยังไงในทิศทางในวันข้างหน้าขอดูหน่อยนะ อ่าหกถ้วย มีการขอคืนดีกันด้วย Page of Wands The Hangman เก้าไม้และ The Magician อนาคตวันข้างหน้านะคะอาจารย์มองว่าเมื่อวันหนึ่งที่คนรักของคุณมิถุนหรือ หรือนะคะคุณมิถุนก็ได้นะไพ่สลับกันได้เกิดความคิดได้เสียใจรู้ว่าตัวเองทำผิดอาจจะวนกลับมาง้อขอคืนดีคนรักอีกครั้งขอเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวความรักกันอีกครั้งได้ไหมแต่แลดูว่าตัวของคุณมิถุนเองหรือคู่รักของคุณก็ได้นะซึ่งมันอาจจะสลับกันได้ คนใดคนหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดความรู้สึกว่า เหนื่อยแล้วก็ท้อ รู้แหละว่ามาขอคืนดี รู้แหละว่าเขาสำนึกได้ในเรื่องราวความรักแต่แลดูว่าฉันเหนื่อยเหลือเกินฉันไม่ตอบรับใดๆหรือไม่พูดใดๆฉันอยากเห็นพฤติกรรมของเธอว่าเธอจะกลับมาง้อขอคืนดีฉันเนี่ยเธอจะมารักฉันเริ่มต้นใหม่กับฉันจริงไหมเธอจะทำทุกอย่างเพื่อฉันจริงไหมถ้าเธอมาแค่เสแสร้งแกล้งพูดแล้วไปกลับไปก็เป็นแบบเดิมเนี่ยฉันไม่เอาแล้วนะแต่ถ้าเธอกลับมาแล้วเธอทำให้ฉันเห็นจริงว่าเธอยังรักฉันอยู่นะเธอยัง take care ดูแลและเธอเปลี่ยนแปลงเพื่อฉันได้ในวันข้างหน้าเราสองคนนะคะมีสิทธิ์ที่จะเดินหน้าด้วยกันได้อีกครั้งแต่อาจารย์แลดูว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของการลองดูรอดูพฤติกรรมของกันและกันว่าจะกลับมาเป็นความรักนั้นจริงไหมแล้วก็จะดีแค่พูดไหมหรือการกระทำนั้นอ่าสัมพันธ์กันด้วยไหมกับคำพูดที่บอกว่าจะกลับมาคืนดีนะคะฉะนั้น ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของของแต่ละบุคคลด้วยนะคะนี่คือการเฝ้าดูเฝ้ามองในเรื่องราวของการกลับมานะคะประมาณนั้นอันนี้คือเรื่องราวของคุณมิถุนนะคะประมาณนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของ คุณเมถุนนะคะตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานะประมาณนี้นะคะแล้วก็ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหาอาจารย์นะคะที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะ แล้วก็อาจารย์ดูดวงทุกวันนะโปรโมชั่นกลางวัน แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สองเก้าเก้า ค่ะส่วนกลางคืนคิวดึกตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะค่าครูห้าเก้าเก้า ช่วงกลางวันมีเวลาดูดวง สี่สิบห้า นาทีส่วนกลางคืนมีเวลา ห้าสิบ นาทีในการดูดวงบางทีก็เลทเป็นชั่วโมงนั่นแหละค่ะนะคะแล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่ลูกดวงนะอ่าแล้วก็ ใครสนใจให้คนรักกลับมานะคะต้องการให้คนรักกลับมามีวิธีช่วยนะคะแล้วทักมาหาอาจารย์แล้วก็ต้องมาดูดวงส่วนตัวก่อนนะคะเพิ่งจะช่วยได้และทุกคนต้องขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละคู่แต่ละกรณีด้วยนะคะประมาณนี้นะคะต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะคะ อาจารย์ฝากด้วยนะคะกดติดตามให้อาจารย์กดไลค์ให้อาจารย์นะคะเป็นกำลังใจในช่องให้อาจารย์เนาะ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปให้เร็วกว่านี้จะพยายามนะคะเพราะว่าลูกดวงดูดวงเยอะมากเลยทำคลิปไม่ทันจริงๆต้องขออภัยขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ไปแล้วนะสวัสดีจ้า